ครับคลิปนี้เราให้มาชมในงานติดตั้งในรถ D-Max นะครับเป็นชุดตู้ไฟเบอร์นะครับ
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขา บางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด บอกคำว่ารักออกไปสักดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาวเหงายังไงไม่เทียมเท่าทัน กับหัวใจของฉัน ที่มันต้องการเธอ
โอเคนะครับคันนี้ก็เป็นชุดตู้ไฟเบอร์นะครับไม่ต้องขยับเบาะเลยนะครับเบาะนั้นนะครับ คงที่เดิมเลยนะครับ คันนี้เป็นชุดนี้นะครับโปรโมชั่น 43,000 บาทนะครับ Exart One Brand เลยนะครับแถม damp foil ฟรีนะครับ4บานเป็น damp foil เกรดอย่างดีนะครับ ของ Data System นะครับ เบาะนั้นปิดอยู่ที่เดิมคงเดิมเลยนะครับไม่ต้องขยับเบาะน็อตล็อกเบาะทุกอย่างที่เดิมตำแหน่งเดิมหมดเลย นะครับชุดนี้ก็สามารถฟังสนุกฟัง เอามันนอกรถรอบๆรถก็ได้นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสนใจก็เข้าไปจองคิวกันได้เลยนะครับติดตั้งเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ จบคลิป เพียงเท่านี้ครับ